โย่ก่อนอื่นกด follow ไอ จี กด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม และในคลิปนี้นะฮะก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่มีคนขอเข้ามากันเยอะมากนะครับ อยากให้ผมวาด Tomioka GIYU กันนะครับ ซึ่งสิ่งเดียวที่ผมกลัวในการวาดตัวละครตัวนี้นะฮะก็คือลายเสื้อมันนั่นเองนะครับ คือลายเสื้อเป็นส่วนที่ผมรู้สึกว่าผมกลัวว่าจะวาดใช้เวลานานที่สุดแล้ว เพราะว่าผมก็งงกับลายกราฟิกลายเสื้อเขานิดหนึ่งนะฮะ แต่ที่ไหนได้ครับผมสิ่งที่ยากที่สุดของการวาด GIYU นะฮะก็คือทรงผมนั่นเองนะครับ เนี่ยผมเริ่มวาดทรงผมแบบให้มันแบบเหมือนในอนิเมะที่สุดนะฮะ แล้วก็มันก็ fail ครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ลายเส้นของผมเองนะฮะ ก็เลยต้องมาปรับให้มันเป็นลายเส้นที่แบบผมถนัดมากกว่านะครับ เนี่ยวาดไปวาดมามันดูเป็นซาสึเกะมากกว่า GIYU นะฮะ ในส่วนของทรงผมเนี่ยผมใช้เวลาค่อนข้างจะนานมากนะครับ แล้วก็อ่าแขนเสื้อด้วย <laughs> แขนเสื้อคือไม่รู้จะให้มันปลิวไปตรงไหนดีนะครับผม แต่สุดท้ายก็จะมาวุ่นวายกับตรงทรงผมเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้จะแบ่งช่อมันยังไงเหมือนกันนะครับ คือดูในแอนิเมะดูใน fan art ของหลายๆคนก็จะแบบไม่เหมือนกันนะครับ ทรงผมไม่ค่อยเหมือนกันเลย ผมก็เลยแบบว่าวาดตามความเข้าใจของผมเองเลยแล้วกันเนาะ มันจะได้แบบว่าเออออกมาเป็นลายเส้นเราด้วยนะครับผม อ่ะทีนี้ฮะพอวาดเส้นเสร็จแล้วนะฮะก็มาตัดเส้นกันนะครับผม ตอนนี้ผมกำลังตัดเส้นสายตาที่โฉบเฉี่ยวของเขาอยู่นะครับผม แล้วก็ทรงผมฮะ ตรงทรงผมนี้ก็ตัดเส้นให้มันดูแบบชวิบชวับไปมานะครับ แต่ว่าเอ่อผมก็รู้สึกว่าตรงผมด้านหน้าเนี่ยมันดูเป็นช่อเยอะไปหน่อยนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยแทบจะไม่เห็นเป็นช่อเป็นอะไรเลย แต่ว่าผมก็ช่างมันนะครับ ผมคิดว่าผมจะลองวาดแบบแบบนี้ดู เพราะว่าไอ้วัตถุด้านหลังเนี่ยผมจะลองใส่รายละเอียดให้มันน้อยลงนิดนึงนะครับ อ่ะทีนี้วาดดาบครับผม ดาบตอนแรกจะให้หันไปอีกทางหนึ่งฮะ แต่มันวาดยากครับ ก็เลย <laughs> หันไปทางนี้ดีกว่านะ วาดง่ายกว่าเยอะเลยนะครับ อ่า ทีนี้พอได้เส้นเสร็จแล้วเราก็มาลงสีกันนะครับผม แต่ก่อนจะลงสีผมลืมใส่รายละเอียดตรงดาบนะครับ ตรงที่มันแบบว่าเป็น อ่า เชือกถักตรงด้ามจับของดาบนะครับผม แล้วก็ตรงกระบังดาบนะฮะ ก็คือลืม ลืมวาดครับผม ต้องมาแก้ใหม่แล้วก็วาดใหม่นะครับ อ่า ทีนี้เริ่มลงสีกันได้แล้วนะฮะ ก็เอายางลบเนี่ยตัดขอบนิดนึงฮะ ไม่ให้สีมันแบบว่าล้ำออกมานอกเส้นนะครับ โดยส่วนแรกที่เราจะลงสีกันนะครับผม ก็คือสีผิวแล้วก็สีตานะครับผม อ่ะ ลงสีดวงตาไปนะฮะ ตอนแรกมันน้ำเงินเกินไปก็ปรับให้แบบมันเป็นน้ำเงินที่ดูสว่างขึ้นมาหน่อย ดูเทาขึ้นมาหน่อยนะครับผม แล้วก็ อ่า ลงสีผิวใต้ตานะครับนะ เอาสีชมพูปาดใต้ตาเพื่อให้มันดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนะฮะ ลงสีผมฮะ สีชุด รอบนี้ลงสีเร็วมากครับผม และที่เห็นผมกำลังวาด เอ่อ เป็นรูปทรงอยู่ตอนนี้นะครับ คือผมพยายามแกะลายเสื้อของ GIYU ขึ้นมานะครับ คือเท่าที่ผมเห็นเนี่ย ลายเสื้อ GIYU เนี่ยมันจะเป็น เอ่อ เหมือนกับเป็นดาวนะครับ เป็นดาวต่อๆกันขึ้นไปนะครับ ของเนซึโกะก็เหมือนกันนะฮะ เป็นดาวต่อๆกัน ซึ่งของ GIYU เนี่ยก็จะ มีรายละเอียดที่เหมือนจะเยอะกว่านะครับผม มีเรื่องของการแบ่งช่องแบ่งสีนะครับ ก็จะทำให้วาดยากครับ ผมเลยพักมันไปก่อนนะครับ ไปวาดอย่างอื่นก่อนดีกว่า ไม่งั้นเสียเวลานะครับผม อ่ะ ทีนี้มาวาดตรงลายเสื้อนะฮะ แล้วก็กระดุมสีทองนะครับผม อ่ะ ทีนี้เอาลายเสื้อแปะลงไปเลยฮะ ลายเสื้อนี่ผมไปเทรสมาจากต้นแบบเลยนะครับ เพราะว่าให้ผมมานั่งแกะเองเนี่ยน่าจะเสียเวลา สรุปว่ามัน มันเหมือนเป็นดาวครับ แต่ว่าถ้าให้พูดกันง่ายๆมันคือสี่เหลี่ยมแบบมุมมองไอโซเมตริกต่อกันอยู่นะครับ เฮ้ย แต่พอลงสีตรงลายเสื้อแล้วผมรู้สึกว่ามันดูเป็น GIYU มากเลยนะฮะ <laughs> ก็เลยมาลงสีตรงดาบต่อนะครับผม ตรงดาบ GIYU นี่ก็จะมี อ่า texture ตรงกระบังดาบเป็นคล้ายๆไม้ๆนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ใส่รายละเอียดอะไรมากมายหรอกครับ เพราะว่า เอ่อ ผมอยากเน้นตรงหน้าตามากกว่านะครับ นี่ฮะ ลงเงาที่หน้าแล้วครับ และอีกส่วนที่ผมรู้สึก อ่า หวั่นใจกับการลงเงานะครับ ก็คือตรงผมนั่นเองนะครับ คือผมเองผมรู้สึกว่าภาพเนี้ย ผมวาด compose ออกมาค่อนข้างดีนะ แต่ว่ามีปัญหาตรงเงาของผมนั่นเองนะครับผม ตรงทรงผมเนี่ยเกิดปัญหามากๆเลยครับ คือ คือผมไม่ ไม่รู้ว่าจะหา ref จากไหนในการลงเงาของทรงผมนะครับผม แต่ว่าแบบนี้ผมว่ามันก็ อ่า พอ พอไหวนะฮะ พอลงเงาในส่วนของผมเสร็จแล้วนะครับผม ส่วนอื่นก็จะไม่ยากมากแล้วนะฮะ ก็จะมีตรงมือนะฮะที่ยากขึ้นมานิดนึงนะ แต่ว่าผมมี reference นะครับในการลงเงานะครับ ก็เลยทำให้การลงเงาเนี่ยไม่ได้ยากมากเท่าที่ควรนะฮะ เมื่อลงเงาชั้นแรกเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาลงเงา อ่า ชั้นที่สองกันนะครับผม ก็เอาสี อ่า สีชมพูหรือสีแดงอ่อนๆเนี่ยนะครับ แต้มไปตรงขอบของเงานะครับ แล้วก็แต้มสีฟ้าเข้าไปตรงกลางของเงานะครับ เพื่อให้เงามันดูมีแบบมีมิตินะฮะ แล้วทีนี้เราเอามือเนี่ยถูๆเอานะครับผม ใช้เครื่องมือที่เป็นแบบเป็นนิ้วอ่ะ เนี่ยถูเอาให้มันเนียนกันนะครับ มันจะได้เงาที่มีมิติมากขึ้นนะฮะ เงาที่แบบไม่แข็งจนเกินไป หลังจากลงเงาเสร็จนะครับผม ต่อมาก็มาในเรื่องของแสงกันเลยดีกว่านะครับ ตรงแสงเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าภาพนี้จะลงแสงออกมาได้ดีหรือเปล่า แต่รู้สึกค่อนข้างจะหงุดหงิดกับทรงผมมากครับ ส่วนตัวผมรู้สึกว่าภาพนี้ผมหงุดหงิดกับทรงผมมาก มันค่อนข้างที่จะยากสำหรับผมอยู่พอสมควรนะฮะ แต่ก็รู้สึกว่าผ่านไปด้วย ด้วยดีอยู่นะฮะ ทีนี้ลงแสงแล้วก็ลงตัว backlight นะฮะ backlight ก็จะเป็นสีฟ้าอ่อนๆ ชมพูแบบอ่อนๆ ไม่ ไม่อ่อนดิ เขาเรียกว่าแบบ เออ แบบจี๊ดๆเลยอะ สีจี๊ดๆเลยอะ เพื่อให้มันแบบว่าดูเด่นขึ้นมานะครับผม การลง backlight นี่แล้วแต่เลยนะ บางคนชอบบางคนก็ไม่ชอบนะฮะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยการวาดปราณวาลีนั่นเองนะครับ คือถ้ามันเป็นตัว GIYU แบบเดี่ยวๆ ไม่มีอะไรมาประกอบเนี่ย ผมว่ามันไม่ค่อยเท่นะฮะ ผมก็เลยวาดปราณวาลีใส่เข้าไปนะครับผม ซึ่งการวาดเนี่ยเหมือนตอนวาดควันของ Fatlipz เลยนะฮะ ค่อนข้างที่จะสบายมากนะครับผม สำหรับการวาดปราณวาลีนะฮะ ยิ่งถ้าใครเปิดตัวก้นหอยไว้ด้วยนะฮะ ก็จะ วาดออกมาได้แบบเข้าใจมากขึ้นว่ามันควรจะวางปราณวารีไว้ตรงส่วนไหนของตัวละครเรานะครับพยายามมองให้เป็นเป็นน้ำนะฮะอย่ามองเป็นอย่างอื่นนะครับผมอันนี้ผมขอร้องเลยนะเมื่อวาดเสร็จแล้วนะครับผมเราก็มาตัดเส้นกันเลยดีกว่าโดยในภาพนี้ผมแยก layer ไว้นะฮะไอตัวน้ำสีขาวกับน้ำสีน้ำเงินเนี่ยน้ำที่เป็นเส้นๆกับน้ำที่มันเป็นแบบกระจายเนี่ยผมแยก layer กันเอาไว้นะฮะผมก็เริ่มตัดจากอ่าอันที่มันเป็นแบบเหมือนควันก่อนนะครับผมทีนี้ก็ตัดเส้นไอตัวอ่าน้ำที่เป็นเส้นนะครับอ่ะลงสีลงไปนะครับ แล้วก็ลงสีอันนี้ลงเป็นสีขาวนะครับผมแล้วก็พยายามอ่าจิ้มๆตามจุดต่างๆฮะให้มันดูเหมือนแบบเป็นสะเก็ดน้ำกระจายออกมาเป็น particle น้ำทีนี้ก็ลงเงาของน้ำนะครับคือเหมือนกันเลยฮะลงเงาลงแสงลงอะไรอย่างงี้เหมือนแบบเหมือนเราวาดตัวละครขึ้นมาตัวหนึ่งแต่อันนี้มันเป็นแบบว่าเป็นส่วนประกอบนะครับเป็นน้ำก็อาจจะไม่ต้องลงรายละเอียดเยอะนะฮะนี่ฮะพอเอามาประกอบกับตัว character ที่เราวาดเนี่ยมันออกมาแบบสมบูรณ์มากเลยนะครับพอมันมีแบบ element ประกอบเห็นไหมครับโอ้โฮพอมันเป็นแบบว่ามี element ประกอบที่ดูสมบูรณ์นะครับมันดูแบบเท่มากเลยนะครับผม แล้วก็เสร็จสมบูรณ์แล้วผมสำหรับ GIYU ในเวอร์ชั่นของ Fatlipz นะครับผมนะก็อย่าลืมไปกด Subscribe ช่อง Kisuo ด้วยนะฮะที่ทำเพลงประกอบมันๆให้นะครับผมแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ